ยังเอาหน้าลงยังเอาตัวลงเลยอ่ะ คุณนวลจันทร์อ่ะสวยมากเป็นคนที่ยิ้มสวยแล้วเป็นคนที่น่ารักมากๆพยายามไลฟ์สดแล้วเอาหน้าลงเยอะๆนะคะ AI เขาจะจับหน้าเราแล้วเวลาเราผ่านอ่ะมันจะไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ได้ใส่เพลงเยอะถ้าเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะที่มีลิขสิทธิ์อ่ะ เขาจับหน้าเราแล้วเราจะผ่านได้ง่ายๆเลยอะค่ะคือมันผ่านได้ง่ายเพราะว่าเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาจับหน้าเราได้แล้วอะ AI ก็คือระบบนะคะระบบของ YouTube อะระบบของ YouTube อะ เขาจะจับเขาจะดูสายตาดูลูกตาดูอะไรของเราอะนั่นแหละ มันก็ถ้าเราเอาหน้าลงแล้วเวลาเรา ไลฟ์สดหรือว่าเวลาเราทำคลิป ไม่ต้องอายหรือว่าจะเต้นเหมือนน้องใหม่อ่ะน้องใหม่อ่ะเต้นแบบเซ็กซี่อ่ะคือก็เต้นได้ คุณสวยคุณสวยอ่ะคุณทำได้นะให้กำลังใจนะคะพยายามเอาตัวเองเอาเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา เห็นตุ๊กไหมอ่ะตุ๊กก็เป็นอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆของตุ๊กไปอ่านหนังสือก็ไม่ออกแต่ก็เนี่ยแหละเอกลักษณ์เราอ่านหนังสือไม่ออกก็บอกว่าอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนนะคุณสุรชัย ผมเองครับอาจารย์เพี้ยนเด็กกระบี่ครับ จากคุณสุรชัยนะคะ โอเคค่ะก็คงจะอ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะคะวันนี้ต้องทำ กับข้าว
Eu vou tomar banho quando vier, espero dizer.
โอเคค่ะต้องทำกับข้าวค่ะต้องทำกับข้าว
Tu mandas com a família ou mandas a tirar o lixo?
เพราะว่ามีธุระต้องไปทำนะคะ ยกมือขึ้น bye bye ได้เลยค่ะยกมือขึ้น bye bye นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะพี่ตุ๊กเห็นทุกๆคอมเมนต์นะเห็นทุกๆคอมเมนต์นะคะดูทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะคุณเกียรติศักดิ์บอกว่าสวัสดีครับพี่ บอกว่าสวัสดีครับพี่ตุ๊กด้วยนะคะจากคุณเกียรติศักดิ์ยกมือขึ้นเลยค่ะคุณสุชาติ ขอบคุณค่ะ ตุ๊กอยากจะไลฟ์สดต่อแต่มันไลฟ์สดไม่ได้แล้วเพราะว่าตุ๊กต้องมีธุระไปด้วยนะคะต้องมีธุระไปด้วยค่ะ คุณพาคิวเพชรสวัสดีค่ะยกมือขึ้นบ๊ายบายค่ะขอบคุณ49ไลค์ว่าจะได้50แล้วว่าจะได้50ไลค์แล้วมันไม่ได้ <laughs> ว่าจะได้50แต่ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรโอเค คุณที่ผ่านมา แจกอินหยังเนาะมือนี่แจกอินหยังแจกอินหยังแจกรอยยิ้มกับหัวใจค่ะตุ๊บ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  โอเคค่ะ คุณที่ผ่านมาบอกว่า50 50เย้คุณที่ผ่านมาขอบคุณค่ะ ได้50จริงๆด้วย โอเคค่ะ ตุ๊กขอลงไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณน้องๆทุกคน วันนี้ตุ๊กว่าจะมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูว่าการ เก็บรักษาถนอมอาหารที่โปรตุเกสเขาทำกันยังไง เขาเก็บกันยังไง ว่าจะมาทำให้ดู แต่มัวแต่โม้ มัวแต่พูด เลยไม่ได้ทำ แต่ว่าก็จะทำให้เสร็จนะคะ อันนี้มันก็เป็นเขาก็จะขายแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างนี้มาเลย เนี่ย สดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เขาจะขายเขาจะตัดแบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็เอามาใส่ช่องฟิตแล้วก็ทำเนาะ แต่ตุ๊กจะไม่ทานนะคะ ตุ๊กจะไม่ทานเพราะว่าตุ๊กจะทานผัก เห็นตุ๊กอ้วนๆอย่างเงี้ย แต่ทานผักนะจ๊ะผัก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ คุณที่ผ่านมาคุณสุรชัย สวัสดีค่ะ แล้วก็กาแฟแล้วก็กาแฟคุณสุรชัย น้องตุ๊ก จะลงพอดีครับผม ใช่ค่ะใช่ค่ะ น้องใหม่บอกว่า bye bye ค่ะ น้องใหม่สุดที่รักสุดที่ love ของพี่ เดี๋ยวพี่ตุ๊กกับพี่หนวดจะเข้าไปหานะคะ ตอนไลฟ์สดว่าวันนี้วันหยุดของพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้คืนนี้ค่ะ คืนนี้เป็นวันหยุด ถ้าน้องใหม่ไลฟ์สดก็จัดเต็มไปเลยแล้วกัน จัดเต็มไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่ตุ๊กกับพี่หนวดจะเข้าไปหานะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กกับพี่หนวดจะเข้าไปหานะ แล้วจะไปคุยด้วยนะ โอเคค่ะ จะได้เรียนจบเร็วๆนะคะ
Fica de fora do acordo de rendimentos, cria mais pelo menos 1.000
คุณที่ผ่านมาบอกว่า
próximo ano.
พี่ง่วง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจที่กรุณานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ